โอ้ เออ นั่น โอ้
สวัสดีครับพี่น้องพอไปเบิ้งเฟซบ้านครับผมผมมางัดหน้าผากันครับผม
ทั้งเบ็ดทั้ง
เป็นเยอะเป็นเยอะ
มา มาก็ชอบ
โอ้ โอ้ปลากอ เดี๋ยวปลากอ
<laughs> มาคอหน่อย
ตัวมันใหญ่
ตัวบักใหญ่นะ
หอยที่กินไง เองกล้าไปซื้อเบอร์แปดมาให้มันหวด เบอร์แปดมันหวดเบอร์แปดก็เบอร์
ยกคนเดียวอะ
มีป๋ากับไม้แล้ว มันไม่จมมาก็หรอก มันด่าขึ้นมันลอยจนตาย มีปลาสักตัวเลย
ของฝ่ายคนแน่นอน ผมบอกนะต้องคนเดียวรอบเอา หนีเต็มพวงเลยแป๊บเดียวอะลงไปอะ บอกมาตัวอะไรไม่รู้นะ ใหญ่อะ
มันจะแตกไปฝั่งนู้นค่ะ แตกแซ่แซ่ไปฝั่งนู้น
สี่สิบหก
ขึ้นครับพี่น้องเหลืออยู่สามปากตอนนี้เนาะ
หน้ามันอยู่ไกลแล้วไงเลยมันกินมันได้มันไม่ได้ เยอะ
มีทิศหน้าป่า
มีกระปัดสร้อย
โอ้ต้องก้อยนะ
มี
ไป
เวลานี้มีเยอะมาก
เยอะ
แล้วมันช่างกับที่นาเราแค่
ทางบ้านเนี่ย เอาอะไรมาใส่แล้ว
ก็มือ
บาโทเอาไปเอาไปแล้วหนูจะเอาอะไรใส่เก้า
ก็รถ เออเอาหวาว่ะ ขับเรือหอไป
เออหมาก็ไม่เอาอะไรหมาเลย
ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ถามในตลาด
พอไปดักฝั่งนู้นเหือนนะ
ถึงตลาดที่ก็มันเตรียม
เราไปดักฝั่งนู้นตั้งสองที
ก็เลยมีก็มือก็รถ
เอาอะไรใส่ล่ะที่เนี้ย
แตกกอกแซ่แซ่ฝั่งนู้น
เออเดี๋ยวดูถุงตรงนี้ว่ะหยิบเลยแล้ว
ดูมามีอยู่ สิบโลได้แหละ
ผมดูถุงตรงเนี้ย
ว่าสิบโลได้
เอาประมาณนั้นแหละ
เออนั่นแหละมา
ผมดูถุงก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่
เออไปหามา
เอาแหม่มึงเหรอ
แม่อยู่บ้าน
โอ้จริงๆก็ต้องคนนี้กันแน่
โอ้
นู่นดูแล้วดูแล้ว
วางไปจะถึงนี่นะ
อัน
เออน่ะยังได้น่ะ
อันนี้ตักเลย
ไหลฝาไปให้
มาหลายมาก เอาดูแล้ว ดูได้แก้วดูได้แก้วโอ้
ดำๆมันปลากำลังขึ้นมา
ปลาเลย
ไปแล้วเป็นห่างไปแล้วนู่น
มามาหลายมา อึบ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 เออเนี่ยโอ้โดดไปอีก <laughs> ตัวตัวโดดไปอีก คุณโอ้
นะยังยังอย่าเพิ่งยกที่หูกำลังเฉียวไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวรอก่อน
ตอนนี้ห่างว่าวไปแล้ว
เนี่ยหนูกำลังมามวนมวนมัน
มันมองไม่เห็นนี่นะ
มองไม่เห็นเออ มันมองไม่เห็นอะ
เนี่ยมันมีอะไรแล้วจะจะเป็นคิวน้ำหรอ โอ
อ๋อ้ คุณนู่นอะไรทีนี้
นู่นไปแตกนู่นอีกแล้ว
ทีทีไปงนมางี้
เออยายไปเรื่อยอะป่า มันยังอยู่สองฝั่ง
อืม
โอ้ เออนั่นโอ้
มันมีแห้งบ่พี่น้อง
เหนื่อยงัดปลา พอพอมาฝั่งนี้ไปฝั่งนู่นกันนู่นอ่ะ
ฝั่งนี้มันมันไม่จับฝูงอ่ะตรงนี้มันจับฝูง
อืม
เรากำลังเป็นฝูงไปแล้วนะ
เอาน้ำม้วนมาแล้ว โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อืม
เออดีไหม
เออน่ะมันเป็นผิวไปหมด
ขี่โคตรคันเลยนะ โคตรคันเลยนะ เข้าลงไปเลย หมดแรงกัน ไปนู่นเลย ไม่ชอบ นะ เออนะถอยลง
แตกแล้ว
ที่หยอดเนี่ย
โอ้โหแตกไปแล้ว
สารก็หยอดตรงนั้นไง
โอ้ปรากฏ
นั่นได้ก็
รถถอยไปนู่นแล้ว
<laughs> หลายหลายปลาปรากฏมาเข้ายอ
เออ
โอ้ อืม
โอ้แตกแล้วแตกแล้ว หมด <laughs> ดียังได้สามตัวอยู่
อืม
แต่ตัวโตนะฝั่งเนี้ย
อืม ตัวง่ายเนาะ
อืม ตัวโตโตเดียว
รู้สึกปลาสร้อยนี่เยอะหนักขึ้นแล้ว
โอ้โดดแล้ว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 
อืมแล้ว
<laughs> เฮ้ยต้องฝั่งนี้
เลือดเลย
แล้วก็หลังอันนี้สวยงาม
อืม
โอ้
หนูนุ่น
อืมแต่ตอน ตอนเช้า
ฮึบ โดดทำไมโดดทำไม <laughs> ตัวใหญ่ๆไปเบิด
นี่ต้องมีร่มอ่ะเนาะ นั่งดู
อืม
ตั้งเนี่ยตัวใหญ่นะ
ฝั่งนี้ตัวใหญ่ฝั่งนู้นตัวไม่ใหญ่อะปลา
เนาะ
โดดทำไม
ตามโต๊ะฝ่ายนู้นเปล่า ฝ่ายบ้าน ก็ไม่มา
ว่าเมื่อเช้ามาตักได้เยอะอยู่อะ
บาทเปล่า
โอ้โดดไปแก้ว โดดเก่งแท้
เหยื่อใหม่คือผมว่าขาว
อืม
นี่ไงพ่อดำๆนี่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 เลยไปแล้วนะ เลยไปแล้วยกดิ นะ
โอ้
ที่ม้วนม้วนลูกแรกที่เขาบอกอ่ะ มันดำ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 
หวาดอะ จริง หวาดน้อยอ่ะ
ไปแล้วเข้ายอแล้ว
เอายก อึ๊บ
ไม่ทัน เกี่ยวเข้าไปแล้ว
โอ้โห ไปกดแก้วนู้น
โอ้ปรากฏอีกแล้ว
โอ้โดดแล้ว
ดู
<laughs> ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันมัน โดดเก่งคัก คนยกยกไม่ทันนะ
เบิดแห้งมันอยู่เบิดแห้งเลยเนาะ
โดดจ้องจ้องเลยค่ะ นู่นถอยไปนู่นนะ โดดแล้วโดดแล้ว <laughs> ต้องโดดลงไปอีก
อยู่แล้ว
โอ้
ขนาดนี้มั้ง
โอ้ได้กัน โอ้ดูแล้ว โดดอีกแล้วโอ้โอ้ เนี่ยฝั่งนี้ปลาคือตัวโต
ตัวบนที่วางวุ้นป่า
โอ้โดดไปแล้วโดดอีกแล้ว
โอ้
หมด ตัวใหญ่ๆหายหมด
เล็บลงเล็บลงเลย
โอ้โดดอีกแล้วโอ้ ดีดกระจุยกระจายเลยทีนี้
เออแบบนี้เรื่อยๆนะ
อืมแล้วก็ติดคือกันนะ
อืม
ติดเรื่อยๆเราทีละตัวสองตัว
โอ้ ตัวปลาเริ่มหน่อยแล้ว
อืม โอ้ ดีได้มันดึงโดดเข้า
ว่าตัวพลิกไปว่าหันตัวนี้มันอยู่ต่างหาก
<laughs> ว่ะ
อืมถ้าตัว
ตัวพลิกไปตัวใหญ่อยู่นะ ปลาตะเพียนไม่มีมาโดดเลยเนาะ นั่นน่ะ ดีดหมด <laughs> อึ๊บ เอาโดดไปแล้วหนึ่ง
โอ้
โอ้โอ้ย
ยพลิกเลย
ตัวแก
พลิกออกเบิด เสียดายตัวที่มันพลิก
อืมตัวนี้
มันจะตัวใหญ่ไหม
ของผมไม่ดีแล้ว
ฮึบฮึบโดดแล้ว
โอ้ไปแล้วตัวนี้โอ้
โอ้
ย
หกออกหมด
ไม่ขึ้นที่ปลาฟังตัวจับนะ
ฮะ
โอเคเลยใช่ไหม
อืม
มันเยอะจัด
แล้วมันก็มาอีกมันจะมาขึ้นมาเป็นทีๆทางนู้นไปบวนจุบจับมันต้องอยู่คนละฝั่ง มันต้องอยู่สักสองฝั่ง
อืม
อืมไปตากซ่าซ่าอยู่ โอ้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 
จะได้ตัวใหญ่
ฮะ
จะได้ตัวใหญ่ด้วย
อืมโดดออกไปหมด โอ้
อือตัวใหญ่นะ อืม
นี่แต่ตัวใหญ่ที่โดดไป
ลึกลง เล็กลอยเนี่ย ลงล่างเลยไหม
โอ้โห
เป็นยัง
ตัวใหญ่โดดไปแล้ว
ปลาไม่กินเหรอชวนกลับบ้าน
ล่างเลย
โอ้
ตัวมันต่างกันนะ
<laughs> เพิ่งรู้บ่ <laughs> ชวนมาตั้งนานแล้วไม่มา โอ้ไปแก้วไปแก้วโอ้
โอ้ กลุ่ม
อืม ฝั่งนี้ตัวใหญ่ปลา นั่น โอ้โอ้โอ้
ตัวน้อยเลยนะถ้าตัดอ่ะ
โอ้โดนแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เจอคนนั้นนี่มัน ตัวน้อยอ่ะ เห็นก็ตัวนี้วะ เรื่องตัวโตเดียวเนาะ
<laughs> นอนมาเสย
ตัวนี้พี่น้อง โอ้เหมือนแห้งนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้พี่น้องในพรคลิปหน้าครับผม